น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ด ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล ผู้ป่วยเบาหวานสามารถทานได้นะคะ อร่อยมากเลย อร่อยมากเลย วันนี้เน่ก็จะพาทุกคนมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรคีโตนะคะ ไม่มีน้ำตาลเราไปทำกันเลยค่ะ บีบเลย เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องปั่นในการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดครั้งนี้นะคะ ใช้กระเทียม 150 กรัมค่ะ พริกล้างสะอาดและเด็ดก้านให้เรียบร้อย 100 กรัมค่ะ จึ๊บ น้ำมะนาว 200 มิลลิลิตรค่ะ ในการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำมะนาวเท่าไหร่ให้เราใส่น้ำปลาเท่านั้นนะคะ น้ำปลา 200 มิลลิลิตรค่ะ น้องเล่จะใช้น้ำตาลหล่อฮังก๊วยแทนน้ำตาลปกตินะคะ น้ำตาลหล่อฮังก๊วยตัวนี้ ผู้ป่วยเบาหวานสามารถทานได้นะคะ 80 กรัมค่ะ ผักชี 4 ต้นนะคะ และที่สำคัญจะต้องล้างรากให้สะอาด แล้วก็ขูดรากให้ขาวสะอาดอย่างนี้เลยนะคะ ผักชี 4 ต้นพร้อมหั่นเรียบร้อยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนำไปปั่นกันเลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ด ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล ผู้ป่วยเบาหวานสามารถทานได้นะคะ เรียบร้อยก็เสร็จแล้วค่ะ สูตรนี้คีโตทานได้ด้วยนะคะ เรามาชิมกันเลยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ พิธีกรถนัดช่วงนี้มากเลยนะคะ แมวอย่ามา นี่จิ้ม อร่อยมากเลย
แกะกุ้งไหมลูก
เราจะมากินอันนี้กัน จิ้มเข้าไปเลย โอ้ my god เผ็ดแล้วก็แบบ อร่อยอร่อย ชอบกินส่วนนี้โดยเฉพาะ มันแบบกรอบๆดี แมวก็มาด้านล่าง อะไร กินไม่ได้ให้คนกินก่อนนะ อร่อยมากเลย กุ้ง อร่อยมากเลยอ่ะ ส่วนของพริกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เผ็ดน้อยก็ใส่พริกน้อยๆก็ได้นะคะ
กินไม่เลิกเลยอร่อย
แมวก็มาร้องอะไร
หมวย หมวยอะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะสั่งซื้อสามารถติดต่อมาได้นะคะ ย้ำบทนี้เนี่ยขอไปกินต่อก่อนนะคะ บ๊ายบาย